สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารสำคัญชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นเหมือนแผนที่นำทางสำหรับการพัฒนาแหล่งน้ำในบ้านเราเลย นั่นก็คือ แนวทางการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการพัฒนาแหล่งน้ำฉบับล่าสุดเลยค่ะ สิงหาคม 2566 จากสผหรือสำนักงานนโยบาย และแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ภารกิจเราวันนี้ก็คือมาลองถอดรหัสโครงสร้างข้อกำหนดสำคัญสำคัญดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแล้วทำไมมันถึงสำคัญนักหนาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เอกสารฉบับนี้นี่สำคัญมากครับ เหมือนเป็นคู่มือหรือ กติกาเลยก็ได้ว่าการพัฒนาโครงการแหล่งน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ จะต้องมองเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้รอบด้านจริง ๆ นะครับ เป็นการปรับปรุงจากฉบับปี 59 คือรวบรวมเอาบทเรียนเก่าๆ กฎหมายใหม่ ๆ หรือว่าคอมเมนต์จากการพิจารณารายงานที่ผ่านๆมานะครับ เพื่อให้การประเมินมันรัดกุมขึ้น ทันสมัยขึ้น แล้วก็เป็นเครื่องมือช่วยตัดสินใจที่น่าเชื่อถือครับ เป้าหมายก็คือสร้างสมดุลนะครับ ระหว่างพัฒนากับอนุรักษ์
ค่ะ ก่อนจะไปดูโครงสร้างมาทำความเข้าใจประเภทรายงานกันก่อนดีไหมคะ เพราะเห็นในเอกสารมีพูดถึงหลายแบบเลย ทั้ง IEE EIA EHIA มันต่างกันยังไงคะในการใช้งานจริง
ครับ มีหลักๆ 3 ระดับครับ คือ IEE หรือรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น อันนี้สำหรับโครงการเล็กๆ หรือที่คาดว่าผลกระทบไม่เยอะ ถัดมาก็ EIA อันนี้คือมาตรฐานทั่วไปที่โครงการส่วนใหญ่ที่เข้าข่ายต้องทำกัน และก็ EHIA ครับ อันนี้คือ Environmental and Health Impact Assessment ตัวนี้จะเข้มข้นสุดเลยครับ ใช้กับโครงการที่อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อชุมชนรุนแรง ไม่ว่าจะเรื่องสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรหรือสุขภาพคน หรือโครงการที่อยู่ในพื้นที่อ่อนไหว ใกล้ป่าอนุรักษ์อะไรแบบเนี้ยนะครับ
อ๋อค่ะ
หรือโครงการตามประกาศกระทรวงที่ระบุว่าอาจมีผลกระทบรุนแรง
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนการเป็นแบบว่ากำหนดระดับความเข้มข้นของการตรวจสอบตามความเสี่ยงโครงการนั่นเองนะคะ
ใช่ครับทำเรียกว่าทำรายงานประเภทไหนเนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องเอกสาร แต่มันคือการกำหนดขอบเขตความลึกของการศึกษาเลย การมีส่วนร่วมของประชาชน หรือกระบวนการอนุมัติทั้งหมด มันขึ้นกับว่าโครงการนี้จะส่งผลกระทบแค่ไหนนะครับ
อืม แล้วเรื่องการตั้งชื่อรายงานล่ะคะ ดูเหมือนจะจุกจิกนิดหน่อย แต่ก็คงมีเหตุผลใช่ไหมคะ ที่ต้องระบุชัดๆ ว่าเป็นโครงการใหม่ ส่วนขยายหรือเปลี่ยนแปลงรายละเอียด อย่างตัวอย่างที่ให้มา รายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น โครงการอ่างเก็บน้ำบ้านน้ำไหล อะไรแบบเนี้ยค่ะ หรือถ้ามีต่อเติมก็ต้องมีส่วนขยายครั้งที่ 1 ต่อท้าย
ถูกต้องครับ ความชัดเจนตรงนี้สำคัญมากครับ เพื่อให้ทุกคนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะคนพิจารณาหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าใจตรงกัน ว่ากำลังดูข้อมูลของโครงการในสถานะไหนอยู่ ป้องกันความสับสน แล้วก็ทำให้การติดตามตรวจสอบทำได้ง่ายขึ้นด้วยครับ โดยเฉพาะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงโครงการทีหลัง
ค่ะ แล้ววัตถุประสงค์หลักๆ ของการทำรายงานพวกนี้คืออะไรคะ
หลักๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะประเภทไหน ก็คือ 1. ศึกษารวบรวมข้อมูลสภาพแวดล้อมปัจจุบันก่อน 2. คือคาดการณ์ผลกระทบ ทั้งบวกทั้งลบที่อาจจะเกิดขึ้นจากโครงการ 3. คือเสนอมาตรการป้องกันแก้ไขผลกระทบทางลบที่ชัดเจนทำได้จริง และ 4. คือต้องกำหนดแผนติดตามตรวจสอบผลกระทบด้วยครับ เพื่อดูว่ามาตรการที่ใช้ไปมันได้ผลจริงไหม หรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่เราไม่คาดคิดหรือเปล่า
แล้วข้อมูลทั้งหมดนี้ใครจะเป็นคนนำไปใช้คะ
หลักๆ ก็จะเป็นคณะกรรมการผู้ชำนาญการ EIA หรือคชก ที่พิจารณารายงานนะครับ หรือถ้าเป็นโครงการใหญ่ ๆ หรือละเอียดอ่อนหน่อย ก็อาจจะต้องผ่านคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ หรือบางทีก็ไปถึงครม.เลยครับ
โห ไปถึงครม.เลยเหรอคะ
ครับ รายงานนี้คือข้อมูลสำคัญเลยครับ ที่เขาใช้ประกอบการตัดสินใจว่าจะอนุมัติไหม จะให้ไฟเขียวโครงการหรือเปล่า หรือถ้าจะให้ทำต้องมีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมไหน คือเป็นนกลไกสำคัญเลยครับ ที่จะการันตีว่าการตัดสินใจพัฒนาโครงการเนี่ยได้มองเรื่องต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมสังคมรอบด้านแล้วจริง ๆ
โอเคค่ะ ทีนี้มาถึงโครงสร้างหลักของรายงาน EIA บ้าง ซึ่งเหมือนเป็นพิมพ์เขียวที่ทุกโครงการต้องเดินตาม ในเอกสารแนวทางเนี่ยแบ่งเป็น 5 บทหลักๆ เริ่มจากบทที่ 1 บทนำ ตรงนี้มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
บทที่1เนี่ยเหมือนปูพื้นนะครับ บอกที่มาทำไมต้องทำวัตถุประสงค์ ที่ตั้งโครงการ ขอบเขต วิธีศึกษา แต่จุดที่สำคัญมาก ๆ เลย แล้วก็มักจะเป็นประเด็นที่คุยกันเยอะ คือเรื่องการศึกษาทางเลือกของโครงการครับ ข้อ 1.8 ที่กำหนดไว้เลยว่าต้องเสนอทางเลือกอย่างน้อย 3 ทางเลือก ไม่ใช่เสนอมาแบบเดียวที่อยากทำ
การต้องเสนอ 3 ทางเลือกนี่มันมีความหมายแฝงอยู่ใช่ไหมคะ ทำไมต้องบังคับให้คิดหลาย ๆ แบบ
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่ทำตามระเบียบเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นการบังคับให้ผู้พัฒนาโครงการต้องคิดใหม่จริง ๆ ตั้งแต่ต้นทางเลย เพื่อป้องกันไม่ให้เหมือนกับว่ามีธงในใจอยู่แล้วว่าจะเอาโครงการแบบนี้ แล้วก็ทำ EIA มา support เฉยๆ
อ๋อค่ะ
การต้องเสนอทางเลือกไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ตั้ง รูปแบบโครงการ ระดับเก็บกัก หรือแม้แต่ทางเลือกไม่ทำโครงการเลยเนี่ย มันบีบให้ต้องเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียแต่ละทางเลือก ทั้งด้านวิศวกรรม เศรษฐศาสตร์ สังคม สิ่งแวดล้อม เพื่อหาทางที่เหมาะสมที่สุด หรือกระทบน้อยที่สุดจริง ๆ นะครับ อันนี้ก็เป็นการตอบโจทย์ที่เคยมีคนวิจารณ์กันมาว่า บางทีเหมือนตัวเลือกมันถูกล็อกมาแล้ว
น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าขั้นตอนนี้คือด่านแรกที่สำคัญเลยนะคะ แล้วในบทนำยังมีอีกประเด็นที่เชื่อมกัน คือการศึกษาสภาพรวมของการพัฒนาแหล่งน้ำและการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำข้อ 1.7 ที่บอกว่าโครงการต้องสอดคล้องกับแผนแม่บทระดับชาติ ลุ่มน้ำจังหวัดด้วย อันนี้ก็เพื่อไม่ให้ทำโครงการแบบตัวใครตัวมันใช่ไหมคะ อย่างแผนที่โครงการในลุ่มน้ำแม่จันที่ยกตัวอย่างมา ก็ทำให้เห็นภาพรวมโครงการอื่น ๆ ในพื้นที่ด้วย
ถูกต้องครับ น้ำเป็นทรัพยากรที่ใช้ร่วมกัน การทำโครงการแหล่งน้ำที่หนึ่งมันก็ส่งผลกระทบต่อคนอื่น หรือโครงการอื่นในลุ่มน้ำเดียวกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะต้นน้ำหรือท้ายน้ำ ทีนี้ถ้าเรามองแต่โครงการเราเดี่ยวๆ ไม่ดูภาพรวมของลุ่มน้ำหรือแผนจัดการน้ำที่ใหญ่กว่าเนี่ย มันอาจจะทำให้ใช้ทรัพยากรไม่คุ้มค่า เกิดขัดแย้งกัน หรือบางทีไปกระทบโครงการอื่นที่จำเป็นกว่าก็ได้ครับ การกำหนดให้ต้องดูความสอดคล้องกับแผนแม่บทเนี่ย ก็เลยเป็นการสร้างความมั่นใจว่า โครงการเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาภาพรวมนะ ไม่ใช่สร้างปัญหาใหม่ หรือทำไปแบบไม่มีทิศทาง
ค่ะ พอผ่านบทนำที่ต้องคิดเยอะขนาดนี้แล้วบทที่ 2 ก็จะลงรายละเอียดตัวโครงการแล้วใช่ไหมคะ ทั้งเรื่องเทคนิคออกแบบก่อสร้างจัดการน้ำ วัสดุ วิเคราะห์เศรษฐศาสตร์
ใช่ครับ บทที่ 2 คือการอธิบายตัวโครงการให้ชัดที่สุดว่า อะไรกำลังจะถูกสร้าง จะทำอย่างไร ข้อมูลตรงนี้จะเป็นพื้นฐานสำคัญเลยครับสำหรับการประเมินผลกระทบในบทที่ 4 ต่อไป
แล้วก็มาถึงบทที่ 3 สภาพสิ่งแวดล้อมปัจจุบัน อันนี้เหมือนเป็นการเอ็กซเรย์พื้นที่ก่อนมีโครงการเลยนะคะ ครอบคลุมทั้ง 4 ด้านหลัก กายภาพ ชีวภาพ คุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ แล้วก็คุณค่าต่อคุณภาพชีวิต ดูเหมือนจะต้องเก็บข้อมูลละเอียดมากเลย
ละเอียดมากครับ และนี่ก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเลยของการทำ EIA ที่ดี คือการเก็บข้อมูลพื้นฐานหรือ baseline data ให้มันถูกต้อง ครบถ้วนแล้วก็ทันสมัย เพราะถ้าข้อมูลพื้นฐานมันเพี้ยนไปเนี่ย การคาดการณ์ผลกระทบในบทถัดไป มันก็จะผิดเพี้ยนไปหมดเลยครับ
ค่ะ
ตัวอย่างเช่น ด้านกายภาพก็ต้องดูไปถึงธรณีวิทยา โครงสร้าง รอยเลื่อน ความเสี่ยงแผ่นดินไหว ซึ่งอันนี้ต้องทำโดยนักธรณีวิทยาที่มีใบอนุญาตนะครับ แล้วก็เรื่องคุณภาพดินน้ำอากาศ เสียง ความสั่นสะเทือน ด้านชีวภาพก็ต้องสำรวจป่าไม้ สัตว์ป่า ระบบนิเวศทั้งบนบกในน้ำ ชนิดพันธุ์ที่สำคัญหรือใกล้สูญพันธุ์ ด้านการใช้ประโยชน์ก็ดูเรื่องที่ดิน การเกษตร สาธารณูปโภคต่างๆ ส่วนด้านคุณภาพชีวิตก็ดูสุขภาพ เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม โบราณคดี การเก็บข้อมูลพวกนี้ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางจริง ๆ ครับ แล้วก็ใช้เวลาพอสมควรเลย
มีข้อกำหนดที่น่าสนใจเรื่องการศึกษาธรณีวิทยา ที่ต้องทำโดยนักธรณีวิทยาที่ได้รับใบอนุญาต หรือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านตามกฎหมาย อันนี้ก็เพื่อยกระดับความน่าเชื่อถือของข้อมูลใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ โดยเฉพาะโครงการแหล่งน้ำใหญ่ ๆ อย่างเขื่อนอ่างเก็บน้ำเนี่ย ความมั่นคงแข็งแรงทางธรณีวิทยามันเป็นเรื่องสำคัญมากครับ การกำหนดคุณสมบัติผู้ศึกษาก็เป็นการประกันว่าการวิเคราะห์ เช่น เรื่องความเสี่ยงรอยเลื่อน ความเหมาะสมฐานรากเนี่ย มันทำตามหลักวิชาการที่ถูกต้องจริง ๆ น่าเชื่อถือ ลดความเสี่ยงที่จะผิดพลาดจนอาจเกิดหายนะได้ แล้วก็ในรายละเอียดการประเมินความเสี่ยงของเขื่อนเองก็มีกรอบที่ชัดเจนขึ้นด้วยครับ เช่น ให้อ้างอิงมาตรฐานสากลอย่าง ICOLD ปี 2016 หรือ FEMA P1025 ของอเมริกา
มาตรฐานพวกนี้ช่วยประเมินความเสี่ยงยังไงคะ
เขาจะดูจากหลายปัจจัยประกอบกันครับ เช่น ขนาดความจุอ่าง ความสูงสันเขื่อน จำนวนคนที่อาจจะต้องอพยพถ้าเกิดเขื่อนแตกขึ้นมา แล้วก็มูลค่าความเสียหายที่อาจจะเกิดท้ายน้ำ ปัจจัยพวกนี้จะเอามาจัดระดับความเสี่ยงของเขื่อนครับ อย่าง Dam Category I ถึง V ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อเกณฑ์การออกแบบ การก่อสร้าง หรือแผนรับมือเหตุฉุกเฉินที่ต้องเตรียมไว้ด้วยครับ กลับเรื่องแผ่นดินไหวดินถล่ม อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงของไทย การประเมินที่แม่นยำก็จะช่วยให้เลือกที่ตั้ง ออกแบบโครงสร้างที่ทนทานด้วยดีขึ้น
ค่ะ พอเรามีข้อมูลพื้นฐานแน่น ๆ จากบทที่ 3 แล้ว บทที่ 4 ก็คือการนำเอารายละเอียดโครงการจากบทที่ 2 มาวิเคราะห์ว่าจะส่งผลกระทบอะไรบ้าง ต่อสภาพแวดล้อมที่เราสำรวจมาในบท 3 ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ บทที่ 4 คือการประเมินผลกระทบหรือ Impact Assessment จริง ๆ แล้ว ก็จะวิเคราะห์ผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ ทั้งทางตรง ทางอ้อม ระยะสั้นช่วงก่อสร้าง ระยะยาวช่วงใช้งาน แล้วก็ที่สำคัญคือต้องประเมินทั้งผลกระทบทางลบ แล้วก็ทางบวกด้วยนะครับ ต่อทรัพยากรและคุณค่าทั้ง 4 ด้านที่ว่ามา
อ๋อ มีทั้งบวกทั้งลบเลย
ครับ เช่น โครงการอาจจะทำให้เสียพื้นที่ป่าไม้ไป อันนี้ก็ลบ แต่ก็อาจจะช่วยเพิ่มพื้นที่ชลประทานได้ อันนี้ก็บวก หรืออาจจะทำให้น้ำท้ายน้ำคุณภาพแย่ลงช่วงก่อสร้าง อันนี้ลบ แต่ก็ช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมได้ อันนี้ก็บวก การประเมินต้องพยายามบอกให้ได้ว่าผลกระทบแต่ละด้านมันจะมากน้อยแค่ไหน รุนแรงเท่าไหร่ กระทบพื้นที่กว้างแค่ไหนให้ชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
และมาถึงบทสุดท้ายบทที่ 5 ซึ่งดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลย คือ มาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม และมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม บทนี้สำคัญยังไงคะ
บทที่ 5 นี่คือบทสรุปเชิงปฏิบัติของ EIA ทั้งหมดเลยครับ เพราะหลังจากเราชี้ให้เห็นแล้วว่า โครงการจะกระทบอะไรบ้างในบทที่ 4 บทนี้คือส่วนที่จะบอกว่าแล้วเราจะจัดการกับมันยังไง มันคือการเสนอแผนปฏิบัติการหรือ Action Plan นะครับ เพื่อลดผลกระทบทางลบให้น้อยที่สุด แล้วก็ส่งเสริมผลกระทบทางบวกถ้ามี
ค่ะ
ตัวอย่างมาตรการก็มีเยอะแยะครับ เช่น มาตรการคุมการชะล้างพังทลายของดิน ตอนก่อสร้าง มาตรการช่วยหรือย้ายสัตว์ป่าออกจากพื้นที่ มาตรการชดเชยคนที่เสียที่ดิน หรือเสียอาชีพไป มาตรการจัดการน้ำทิ้ง หรือมาตรการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำต่อเนื่อง
แล้วส่วนที่เป็นมาตรการติดตามตรวจสอบล่ะคะ อันนี้คืออะไร
ส่วนนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ เพราะมาตรการที่เราเขียนไว้ในกระดาษมันจะไม่มีความหมายเลย ถ้าไม่มีใครเอาไปทำจริง แล้วก็ไม่มีใครมาคอยดูว่ามันได้ผลหรือเปล่า แผนการติดตามตรวจสอบหรือ monitoring plan เนี่ยก็จะระบุว่าจะต้องตรวจอะไรบ้าง เช่น คุณภาพน้ำ ตะกอนในน้ำ สุขภาพชาวบ้าน ตรวจที่ไหน บ่อยแค่ไหน ใช้วิธีอะไร ใครรับผิดชอบ แล้วจะรายงานผลยังไง เพื่อให้เราประเมินได้ว่ามาตรการป้องกันแก้ไขที่เราทำไปมัน work ไหม ต้องปรับปรุงอะไรหรือเปล่า
อืม
แต่ก็น่าเสียดายที่บางทีในทางปฏิบัติ การติดตามตรวจสอบอาจจะไม่ได้เข้มแข็งเท่าที่ควร หรือทำไปตามระเบียบ แต่ไม่ได้เอาผลมาใช้ปรับปรุงจริงจัง อันนี้ก็ยังเป็นจุดที่ท้าทายอยู่ครับ
ฟังดูแล้วโครงสร้างทั้งหมดนี้ออกแบบมาเป็นขั้นเป็นตอนมีเหตุมีผลมากๆเลยนะคะ จากการทำความเข้าใจโครงการ รู้จักพื้นที่ ประเมินผลกระทบ แล้วก็วางแผนจัดการ เหมือนเป็นการวางแผนอย่างรอบคอบก่อนลงมือทำจริง ๆ
ใช่ครับ โครงสร้างมันมีตรรกะที่ดีครับ แล้วถ้าทำอย่างมีคุณภาพจริง ๆ ในทุกขั้นตอนเนี่ย ก็จะเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มาก นอกจาก 5 บทหลักแล้วก็ยังมีภาคผนวกอีกนะครับ ที่ใส่พวกรายละเอียดทางเทคนิค เกณฑ์ประเมินเฉพาะด้าน เช่น ผลกระทบสุขภาพ หรือข้อมูลกฎหมายที่เกี่ยวข้อง อันนี้ก็สะท้อนว่าแนวทางนี้ต้องการความละเอียดความโปร่งใสมากทีเดียว
นอกจากเนื้อหาในรายงานแล้ว ในส่วนท้ายๆของเอกสารแนวทางยังมีข้อควรรู้ในการจัดทำและนำส่งรายงานด้วย ตรงนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
อ๋อครับ ส่วนนี้จะเป็นเรื่องกระบวนการรูปแบบที่เป็นมาตรฐานแล้วครับ เช่นกำหนดรูปแบบปกรายงานชัดเจนเลยแบบสพ1สพ5สพร1อะไรแบบนี้ เพื่อให้ง่ายต่อการจำแนกจัดการกำหนดเอกสารประกอบที่ต้องยื่นด้วย เช่น หนังสือรับรองบัญชีรายชื่อคนทำพร้อมคุณวุฒิประสบการณ์สำเนาใบอนุญาตของบริษัทที่ทำรายงานไอ้ที่ยังไม่หมดอายุ พวกนี้ก็เพื่อยืนยันว่ารายงานทำโดยคนที่มีคุณสมบัติจริง
เดี๋ยวนี้การส่งรายงานก็เน้นรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ ผ่านระบบ EIA e-Report
ๆ ใช่ครับ ก็ปรับตัวตามยุคดิจิทัลไป ช่วยลดกระดาษทำให้เข้าถึงค้นหาง่ายขึ้น แต่ก็ยังต้องส่งฉบับพิมพ์อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งจำนวนชุดที่ต้องส่งก็จะต่างกันไปอีก ขึ้นกับว่าโครงการต้องผ่านแค่คชกหรือต้องไปถึงกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ หรือครมด้วยหรือเปล่า กระบวนการพวกนี้ก็ออกแบบมาเพื่อความโปร่งใส ตรวจสอบย้อนกลับได้ แล้วก็สร้างความมั่นใจในกระบวนการพิจารณาตามกฎหมายครับ
มีข้อกำหนดเรื่องการปรับปรุงรายงานด้วยใช่ไหมคะ ถ้าโครงการมีการเปลี่ยนแปลงหรือขยายออกไป
ครับ มีครับ ข้อ 2.22 กับ 2.3 ในส่วนข้อควรรู้เนี่ย ระบุชัดเจนเลยว่า ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดโครงการ ที่อาจจะกระทบสิ่งแวดล้อมมากขึ้น หรือมีการขยายโครงการออกไป ต้องทำรายงานเพิ่มหรือปรับปรุงรายงานเดิม แล้วก็เสนอให้พิจารณาใหม่นะครับ เป็นการกำกับดูแลต่อเนื่อง ไม่ใช่ว่าอนุมัติทีเดียวแล้วจบเลย นอกจากนี้ก็ยังพูดถึงเรื่องการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลในรายงานฉบับเต็มที่จะเผยแพร่ด้วย ซึ่งอันนี้ก็สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
สรุปแล้วแนวทางการจัดทำรายงาน EIA สำหรับโครงการพัฒนาแหล่งน้ำฉบับปรับปรุงนี้ ถือเป็นกรอบการทำงานที่ละเอียด เข้มข้น แล้วก็ครอบคลุมจริง ๆ นะคะ มันพยายามผนวกเอาการพิจารณาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนออกแบบโครงการตั้งแต่ต้นเลย ไม่ใช่แค่ทำตามพิธี ต้องการข้อมูลที่ลึก การวิเคราะห์ที่รอบด้าน แล้วก็แผนจัดการที่ต้องปฏิบัติได้จริง ซึ่งก็สะท้อนถึงความคาดหวังที่สูงขึ้นนะคะ ต่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
ใช่ครับ กรอบการทำงานนี้มีเจตนาที่ดี วางโครงสร้างไว้เป็นระบบครับ แต่ประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ แม้ว่าเราจะมีแนวทางที่ละเอียดรอบคอบแค่ไหนก็ตาม โดยเฉพาะในบทที่ 5 เรื่องมาตรการป้องกันแก้ไข ติดตามตรวจสอบ ที่เหมือนเป็นคำมั่นสัญญาว่าจะดูแลสิ่งแวดล้อม แต่บทพิสูจน์จริง ๆ นะครับ มันไม่ได้อยู่บนหน้ากระดาษ แต่มันอยู่ที่การนำไปปฏิบัติจริง อย่างเคร่งครัดต่อเนื่องตลอดอายุโครงการ คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องขบคิดกันต่อก็คือ เรามีกลไกอะไรที่จะสร้างความมั่นใจได้จริง ๆ ว่าคำมั่นสัญญาเหล่านี้จะถูกทำให้เป็นจริงขึ้นมา แล้วก็นำไปสู่การปกป้องสิ่งแวดล้อม คุณภาพชีวิตของผู้คน ได้อย่างเป็นรูปธรรมในระยะยาว ไม่ใช่เป็นแค่เอกสารที่ผ่านการอนุมัติ แล้วก็ถูกเก็บขึ้นหิ้งไป